ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น Blox Fruits Fighter Warrior และอื่นๆอีกมากมาย และยังรับเติม Robux ไอ ดี pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่เกม <laughs> วันนี้เราก็อยู่เกม Roblox นะครับในเซิร์ฟ R Free Fire นะครับทุกคนแบบนี้เป็นอะไรเป็นอะไรที่สนุกอยู่นะครับ แบบสำหรับแบบคนคลายเครียดนะครับแบบไม่มีแบบอะไรเล่นนะทุกคนเป็นแบบที่ยิงปืนสนุกดีอะคล้ายๆ Free Fire แต่ก็เหมือน Free Fire เลยแหละ ชื่อ map นะครับก็ R Garena Free Fire Max นะครับทุกคนก็เป็นเกม Free Fire ใน Roblox นั่นเองครับเริ่มเล่นเลยนะครับไปเลยอ่ามี ice wall ด้วยเย้เช่มี ice wall ด้วยว่ะโคตรตึง อ่าเดี๋ยวพี่หาคนเลยดีกว่าทุกคน คนอยู่ไหนหมดวะ มันชอบอยู่ข้างบนนะครับไอ้พวกเนี้ย พี่เจอพี่เจอทุกคน อืม นี่ไง แอบเหรอ แอบยิงมันชอบแอบยิงนะครับทุกคน เฮ้ย เรียบร้อยตูหลัง เฮ้ย เชิงพี่ดีป่ะ เฮ้ยจะ เฮ้ย เรียบร้อย เชิงพี่ดีจัด เชิงพี่ดีจัดน้อง เชิงพี่ดีจัดโอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนโคตรเกรียนอะ มาตั้งไอ้บอกข้างบนไม่ได้หรอทุกคนไม่พี่เจอคน เฮ้ย โอ้ตายทุกคน พี่ตายเลยว่ะไอ้นี่คืออะไรใช่ไหมเลขหมายเลขหนึ่งนี่คือเหมือนสกายสเกตนะครับทุกคนสเกตอะเห็นปะมันค่อยๆลงนะครับ เห็นปะบนหอคอยทุกคน โอเค ชาร์จเลยครับ มันจะมาบนหอคอย ไอ้นี่ไอ้นี่ค่อยๆลงเหรอ ค่อยๆลงเหรอ เฮ้ยทุกคนมันแอบอืม snipe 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 โคตรเกรียนอ่ะอยู่บนหอคอยแล้วก็ยิงคนอื่นอ่ะทุกคนเกรียนมาก นี่ไงชาร์จเลยทุกคน ไอ้วงวงนี้คือไม่รู้ว่าคืออะไรนะวงวงเนี้ย มันเหมือนคล้ายๆ WarZ เลยว่ะเหมือนไหมทุกคนไม่รู้ทุกคนเคยเล่นหรือเปล่าครับ WarZ อ่ะมันเป็นเกมในคอมนะครับ เหมือนเกม WarZ มันต้องกระโดดไปเรื่อยๆอ่ะต้องกระโดดครับ ห้ามอยู่ห้ามอยู่นิ่งอ่ะทุกคน หรือว่า อี พี หน้าเดี๋ยวพี่ทำคลิปบอซีดีวะเกมบอซีดีปะเห็นเซิร์ฟมาใหม่นะครับเกมบอซีทุกคนเกมในคอมนะในบอซีครับทุกคนถ้าใครชอบนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับถ้าอยากให้ทำคลิป map อะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะ map ไหนหรือเกมอะไรลองคอมเมนต์ได้นะครับถ้าพี่สนใจเดี๋ยวพี่พี่จะทำคลิปให้นะครับเกมนั้นนะหรือว่า map นั้นนะครับก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายไม่มีใครยิงพี่ได้เลยวะโคตรตึงอะครับน้องๆไว้เจอกันครับ
เรื่องความรักก็ไม่เคยสมหวังไม่ต่างอะไรจากโรมิโอที่คิดไว้ก็นึกว่ามันจะดีสุดท้ายมันก็พังเหมือนโดมิโนแค่อยากให้เธอพูดความจริงไม่อยากให้จมูกยาวเหมือนพินอคคิโอทุกวันนี้ก็ยังลืมเธอไม่ได้ต่อให้ smoke weed จนครบกิโลอ้าวใจมันยังร้องตะโกนในตอนที่เธอได้หนีไปตอนนั้นเราทั้งคู่ต่างไม่ยอมใจมันยังคงรักสัก